สวัสดีครับ ท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้นคล้าอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยไม่แพ้ต้นคล้าสายพันธุ์อื่นๆนะหรือคล้าชนิดอื่นๆอันนี้คือคล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์ เห็นได้ใดจะรู้จักซื้อ หรือกาเหว่าแดงหรือคล้ากาเหว่าแดงกับแม่นนะ คุณตาไปตลาดนัดวันอาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ไปเจอต้นนี้นะ ก็เลยถามเจ้าของเพิ่นอันนี้คือต้นคล้าอย่างนี่คล้าริบบิ้นบ่แม่นนะว่าคล้าริบบิ้นก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง นู่นคล้าริบบิ้นจะเป็นตัวนู้นนู่นตัวนู้นคือคล้าริบบิ้นตัวนี้ใบยาวๆขึ้นนะ ซึ่งลายกระสีบองามห้าวตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นคล้ากาเหว่าแดงหรือคล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์ มาพูดถึงอัตลักษณ์ของเขาเนาะอัตลักษณ์ของเขาก็คือเป็นต้นไม้มงคลแน่นอนเพราะมีชื่อว่า คล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์หรือกาเหว่าแดง หรืออีกตัวหนึ่งเพิ่นบอกว่าต้นคล้านี่ มันจะเป็นออกในความหมายของคนโบราณเพิ่นมักปลูกไว้มันจะคล้าคลาดแคล้วคลาด จากสิ่งพยันตรายทั้งปวงนะ แคล้วคลาดจากสิ่งที่บดี นะสิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆให้แคล้วคลาด สิ่งเลวร้ายต่างๆอันนี้โบราณเพิ่นไว้ว่าไว้นะปลูกพวกต้นคล้านี่ คล้าคือคล้าคลาด แล้วอีกประการหนึ่งก็คือเป็นมงคลในเรื่องของเรียกทรัพย์เห็นบ่คล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์เป็นมงคลแน่นอน ปลูกไว้ ร้านค้าร้านขาย บ้านพักโฮมสเตย์ บ้านสวนรีสอร์ทโรงแรมต่างๆนะมักสิปลูกไว้ในกระถางเอาไว้ตรงหน้าบ้าน เรียกทรัพย์เรียกลูกค้า มันสิเรียกไปได้เฮาก็มองบ่เห็นตาบ่เห็นเนาะมันก็สิเบิ่งก็เบิ่งตามที่โบราณเพิ่นว่านั่นแหละนะ พูดมาเฮาก็เชื่อบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ คล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์หรือ กาเหว่าแดงต้นนี้นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเห็นบ่ใบของเขานี่งาม ลายคล้ายๆกับคล้าหางนกยูง มันบ่รู้ว่าหายไปไสละคล้าหางนกยูงของคุณตาวิถีไทยอยู่แถวๆนี้แหละนะมันมุดลงดิน <laughs> ลงไปอยู่ในหัวพุ่นแหละ ช่วงหน้าฝนพุ่นละเพิ่นจังสิโผล่ขึ้นมาเนาะพวกคล้าต่างๆทิ้งใบลงไปอยู่ใต้ดินนอกจากว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่บ่มีแดดปานใดแดดรำไรเขาจะทรงใบไว้ตลอด นะตลอดทั้งปี ถ้ากระทบกับแดดจำนวนมากๆแดดร้อนๆเขาก็จะทิ้งใบลงไปอยู่ในหัว พุ่นละฤดูฝนพุ่นละนะ แดดบ่ค่อยมีปานใดก็จังสิโผล่ใบขึ้นมาให้เราได้เชยชม นอกจากจะเป็นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะ คล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์นี้นะ บ่แพ้ต้นไม้อื่นๆเพราะต้นไม้อื่นๆก็คือ คลายออกซิเจนคือกันแต่เพิ่นนี้ก็คลายคือกันนะพวกต้นคล้าอะไรต่างๆนี่ เวลาจะเขาปลูกไว้หลายๆมันก็สิรู้สึก สดชื่นเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขาเพราะเขามีออกซิเจนคลายออกมานะ ทีนี้ คุณครู ที่อยู่ในโรงเรียน เอาต้นคล้าอันนี้ ไปใช้เรียนใช้สอนในห้องพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน บอกว่าโอ้ ชั่วโมงนี้ถัดจากนี้ไป ให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นคล้าเรียกกาเหว่าเรียกทรัพย์ หรือคล้ากาเหว่าแดง ระบายสีให้เต็มที่เลยเด็กน้อยชอบมากเพราะเป็นวิชาที่ใช้ จินตนาการในการวาด บางคนนี่มีลายเส้นสวยงาม เขาเรียกว่าพรสวรรค์ตั้งแต่ยังน้อยๆนะแล้วก็มาฝึกเอาเป็นพรแสวงต่อมาก็มาฝึกบางคนเป็นจิตรกรเห็นบ่ วาดเขียนขายภาพ หลายหมื่นบางคนเอาไปประมูลนะบางคนที่เป็นเห็นบ่จิตรกร ของต่างประเทศเขา ภาพของ ปิกัสโซนะหลายๆภาพ เอามาขายเป็นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้าน บ่แน่บ่แน่นะ <laughs> เด็กน้อยสมัยนี้เขาฝึกฝน วาดระบายสีภาพดังๆภาพงามๆเอาไปประมูลได้ราคาหรือหลายปีผ่านไปนะ เข้าไปถึงรั้วมหาลัย นิสิตนักศึกษา เอาละวันนี้พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับคล้ากาเหว่าแดงมาสิ เขามี ประวัติความเป็นมาอย่างไรเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนทวีปใด ของไทยไหมหรือของต่างประเทศก็มี หรือเป็นของทุกประเทศทุกทวีปไปหาข้อมูลมา เสร็จแล้วก็มา present หน้าห้อง ใครที่ได้ข้อมูลถูกต้องละเอียด ก็จะได้คะแนนตามเนื้อหาอาจารย์ว่า A B C อย่าลืมอ้างอิงด้วยนะเอามาจากหนังสือเล่มไหนยูทูบเบอร์ท่านไหน อาจารย์ว่า เมื่อโพสต์เมื่อมา present หน้าห้องแล้วให้พวกเธอโพสต์ลง YouTube เว็บไซต์ Facebook Page นะที่พวกเธอสร้างขึ้น ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับกาเหว่าเรียกทรัพย์ หรือกาเหว่าแดงก็บ่ต้องไปหาในห้องสมุดอีกนะแค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะหาข้อมูล เกี่ยวกับ ต้นคล้ากาเหว่าแดงหรือกาเหว่าเรียกทรัพย์นี้ได้นะบอกว่าสิอยู่แห่งหนตำบลใดของประเทศ ทีนี้ พวกเธอโพสต์ลงแล้วใครสนใจอยากซื้อบัดนี้บ่แม่นจะหาข้อมูลอย่างเดียวนะอยากซื้อนะ ทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้หรือต้นไม้เศรษฐกิจอีกสายพันธุ์หนึ่ง บางคนบอกว่ามีบอก คุณตาวิถีไทยอยากได้สักต้นนึงเพิ่นว่า สิเอาไปปลูกจะเอาไป รีวิวลง YouTube เพิ่นว่าหาซื้อในเน็ตก็ได้อยู่ย่ามันส่งมามันบ่ตรงปกเพิ่นว่า <laughs> ซื้อกับคุณตาวิถีไทยคือสิชัวร์ 100% อยู่เพิ่นว่า บวกค่าส่งต้นนี้เท่าใดนี่คุณตาวิถีไทยเว้ามาเลยเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยก็เพิ่งได้มาเนาะเดี๋ยวให้คุณตาวิถีไทยขยายพันธุ์ออกจาก 4-5 เดือนก่อนให้เขาป่งต้นออกแม่แผ่ลูกจึงขยายพันธุ์และจังสิเว้ากันว่าขายเท่าใดเนาะคุณตาวิถีไทยก็ว่าแบบนี้แหละ หรือ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นคล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์หรือคล้ากาเหว่าแดงมาฝากยาย ลายของเขาสวยมาก หาดูได้จากต้นไม้อื่นๆไม่ค่อยมีลายแบบนี้เพิ่นว่านอกจาก คล้าหางนกยูงเพิ่นมาคุณยายเราก็ดี ป้าทิโท มีการสิเอาไปเฮ็ด ลงถ่ายลง YouTube อีกได้เราทำคอนเทนต์นะคุณยายยูทูบเบอร์ เฮ็ดเกี่ยวกับต้นไม้มงคล คุณตาก็ไม่มีอะไรมากหรอก ที่จะให้กับคณะศึกษาดูงาน ได้เป็นของที่ระลึกกลับบ้านก็คงจะเป็นคล้า นี่แหละ เรียกทรัพย์นี่แหละคล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์หรือคล้ากาเหว่าแดงนี่แหละมอบให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันเพิ่นว่า คุณตาวิถีไทยเปิดบ้านสวนต้นไม้มงคลให้คณะศึกษาดูงานมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งต้นไม้บางอย่างบางชนิดเริ่มที่จะหายากหรือหาบ่เห็นแล้วนะ บางครั้งต้นไม้บางชนิดไปเลาะหาเบิ่งในตลาดมันบ่มีเลยมันสูญพันธุ์นะไปอยู่ตามเฮือนคนที่ชอบต้นไม้มงคลเท่านั้น โดยเฉพาะ คล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์หรือคล้ากาเหว่าแดงต้นนี้คุณตาวิถีไทยว่านะเอาไปซ้อยกันปลูกเอาไปซ้อยกันอนุรักษ์ขยายพันธุ์แจกจ่ายขายจำหน่ายเพิ่นว่า <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับ ก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ในสายวันนี้เนาะครับเนาะก็คือ คล้ากาเหว่าเรียกทรัพย์ หรือ คล้ากาเหว่าแดงไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝาก ของที่ระลึก ครับ ท่านผู้ชม